กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะฮะ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วที่ช่องสล็อตเฮียหมี วันนี้เราก็จะมาลองเล่นเกม Mask Carnival นะครับ เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะฮะที่ลองเล่นเกมนี้ <coughs> วันนี้เรา จะมาลองเริ่มกันเลยนะฮะ ที่เบ็ดสี่นะครับ สิบหมุนมาด้วยทุนหกร้อยบาทนะฮะ วันนี้เราจะ จบกันที่เท่าไหร่ รุ้นไปด้วยกันนะฮะ รุ้นไปด้วยกัน อย่าลืมนะฮะ คลิปนี้ทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นไม่ แนะนำหรือชักชวนให้ทำตามนะครับ ส่วนใครที่เล่นอยู่แล้วทางเราก็มีกิจกรรมแจกเครดิตฟรีให้ เดี๋ยวเฮียแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปเลยนะครับผม เข้ามาร่วมสนุกพูดคุยกันได้เรื่อยๆเลย โอ้โหหน้าเคหน้ากากเขียว โอ้ย ไหนดูซิดูซิ วันนี้ไงขอมันๆเลยครับ ยังไงซิยังไงซิ หุยระวังก้อนโตเข้าอีกแล้วอ่ะเฮ้ย เข้าไวเกินไปเปล่า เวลาที่เล่นวันนี้นะคะก็จะเร็วขึ้นหน่อยประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะครับเพราะว่า ตื่นเช้าวันนี้ ยังไงซิยังไงซิ นี่ไงยังกินเล็กกินน้อยได้อยู่ ไปกันเรื่อยๆเลยนะฮะไปกันเรื่อยๆเลย มา มาด้วยทุนหกร้อยบาท <coughs> free spin เข้าแล้วเรียบร้อยนะฮะจังหวะนี้ไม่รอแล้วไม่รอแล้ว โอ้โหยังไงซิยังไงซิ ช่วงแรกไม่ค่อยตื่นเต้นเลย ต้องรอดูหลังๆ น่าเจ็บผม หืม โอ้โหคอมโบนี้ คูณแปดคูณสิบจะเข้าหรือเปล่า คูณสิบสองคูณสิบสอง คูณสิบสี่นะฮะคูณสิบสี่ คูณสิบหกจะเป็นยังไงฮะ โอ้ยรางวัลก็โตเข้ามาอีกแล้วฮะไปกันอย่างรวดเร็วเลย เราไม่รอช้าไม่รอช้า มาซื้อยังไงซื้อคูณยี่สิบสองอ่ะโอ้โหรางวัลก้อนโตเข้าแล้วเรียบร้อย เข้าทีจะจัด อะไรก็ฉุดพวกผมไม่อยู่แล้ว เรียบร้อยนะฮะรางวัลก็โตเข้ามาอีกแล้วไปอย่างรวดเร็วเลยนะฮะรับรางวัลกันรวมกันเลย ไปฮะเฮ้ยฮะยี่สิบสองเบ็ดสามสิบหมุนนะฮะ เราเริ่มดวงเริ่มมาแล้ว ยังไงซิยังไงซิ free spin เข้าไหมเข้าแล้วเรียบร้อยนะฮะจังหวะนี้ free spin ไปอีกรอบเลยเบาๆ เริ่มมาเลยเริ่มมาเลย ไปกันยาวๆเลยนะฮะ เราจะไม่อยู่เฉยๆ ยังไงซิยังไงซิ สิบสองเบาๆคูณสิบสอง คูณสิบสี่แล้วเรียบร้อยฮะจังหวะนี้คูณสิบหกมันจบกันที่อะไรโอ้โหรางวัลก้อนโต คูณสิบหกคูณสิบแปดหน้าเคกับคิวนะฮะโอ้โห ไปกันอย่างต่อเนื่องเลยนะฮะโอ้ยรางวัลก้อนโตเข้าอีกแล้ว รับรางวัลกันสักหน่อย เบาๆนะฮะจังหวะนี้ดวงเริ่มมาแล้ว ไปกันต่อเลยฮะเพิ่ม bet ไปเลยฮะที่ bet สามสิบสองเลยครับ สามสิบหมุนนะฮะ หน้ากากเขียวนะฮะ Free spin เข้าเรียบร้อยนะฮะจังหวะนี้โอ้โห เข้าแบบรัวๆ ยังไงซิยังไงซิ ไปกันยาวๆเลยนะฮะไปกันยาวๆ เรียบร้อยเข้ามาอีกแล้วนะคะรางวัลก้อนโต ยังไงฮะยังไงฮะ ไปกันยาวๆเลยนะฮะไปกันยาวๆเลยคูณสิบนะเค โหย ยังไงซิคูณสิบสี่คูณสิบหก เรียบร้อยนะคะรางวัลก้อนโต อืม ไปกันยาวๆเลยฮะโอ้โหหน้ากากม่วงคูณสิบแปดเข้าปะเออเข้าแล้ว เรียบร้อยรางวัลก้อนโตแบบสวยจัด คูณยี่สิบไปเลย เจอีกแล้ว ขออนุญาตดื่มน้ำนะฮะ <coughs> รับรางวัลกันสักหน่อย ไปเลยฮะเบ็ดสี่สิบไปเลยนะฮะจังหวะนี้ ดวงเราเริ่มขยับแล้ว อย่าลืมนะฮะว่าเรามีเครดิตฟรีแจกให้ทุกคนได้เข้ามาร่วม สนุกกันทุกวันนะฮะ ยังไงซิยังไงซิ เดี๋ยวเฮียแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปเลยนะครับผม เอ้ย ยังไงซิ เอ้ย ยังไงต่อ มาที่ทุนหกร้อยเราจะจบที่เท่าไหร่ ติดตามไปด้วยกันนะครับผม หน้ากากน้ำเงิน ยังไงซิยังไงซิ โอ้โหรางวัล มาอีกแล้วรางวัลมา โอ้โหหมุนฟรีเข้าเลยอะ ยังไงซิยังไงซิ <coughs> ยังไงฮะยังไงฮะ คูณ แปด โอ้โห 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 เกินไปเป้า คูณสิบแปดแล้วอ่ะโอ้โหเรามันก็ตัวเข้าอีกแล้วโอ้โหอะไรมันจะมาเบอร์นั้นนะฮะ วันนี้ทุนหกร้อยนะฮะตอนนี้สองหมื่นแล้ว ไหนซิไหนซิไหนซิ เอ้ยรับรางวัลรวมสักหน่อย ยังไงซิยังไงซิเพิ่มเบ็ดไปเลยฮะที่เบ็ดสองร้อยไปฮะสามสิบหมุนเราไม่หยุดอยู่เท่านั้นหรอกนะ ไปยาวๆเลยไปยาวๆเลย อย่าแผ่วอ่ะฮะอย่าแผ่ว ยังไงซิยังไงซิ เอาละเอาละหน้าคิวสวย ไปยาวๆเลยนะฮะไปยาวๆเลยนะฮะจังหวะนี้โอ้โห ยังไงฮะยังไงฮะ ดูซิดูซิ ไปยาวๆเลยนะครับไปกันยาวๆเลยครับคูณห้าโห ลุ้นจัดจัดเลยจังหวะเนี้ย โอ้โหตอนนี้ยอดมาที่สองหมื่นแล้วนะฮะโอ้โหสองหมื่นสาม รับรางวัลก้อนโตสักหน่อยนะฮะ ไปฮะจังหวะนี้เราไม่หยุดอยู่ที่เบ็ดสองร้อยแน่นอน อ้าว free spin เข้าซะงั้น ดูซิดูซิ เริ่มกันเลยนะฮะ ยาวๆเลยนะครับผม ไปอีกครับอีก หน้ากากเขียว หน้าคิวนะฮะ โอ้ยสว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 ย ค่อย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  ใกล้แล้วใกล้แล้ว วันนี้จะจบกันที่เท่าไหร่นะฮะ Mask Carnival นะฮะ เกมนี้ก็ แตกเยอะ ถือว่าใช้ได้นะครับผม รับรางวัลก็โตอีกแล้ว โอ้โห หน้า เอ นะฮะ หน้า เอ เรียบร้อยไป เรียบร้อยไป ดูสิดูสิ ยังไงฮะ หน้ากากม่วง โอ้โหรางวัลก้อนโตก็มา ยังไงสิหน้ากากม่วง รางวัลก็โตแบบบลมพรม คูณสามสิบสี่เออรางวัลรวม ไปอีกไปอีก เบ็ดสี่ร้อยไปเลยนะฮะจังหวะนี้ไปห้าสิบหมุน จะเป็นสิบหมุนสุดท้ายหรือเปล่า ดูซิดูซิมาเรื่อยๆที่จนหกร้อยนะฮะ ไปครับผมไปครับผม ยังไงซิยังไงซิหน้าเคครับผมคูณสอง scatter เข้าอีกแล้ว หน้าฮิวเข้ามาอีกไหม โอ้โหศิลปินเข้าอีกแล้ว สุดยอดเลยจริงๆสุดยอด ไปฮะหน้ากากน้ำเงิน คูณสี่ แน่ น่าเสียดาย ไหน ไหนอย่านิ่งอย่านิ่งอย่าเกลืออย่าเกลือ ขอให้เฮียหน่อยเถอะ ผมอยากรวยอะผมอยากรวย ไปกันยาวๆเลยนะฮะ เฮ้ยลองมาก้อนโตเราก็จะไปอย่างรวดเร็ว ยังไงซิยังไงซิ คูณสิบหกอ่ะเพื่อนๆ อื้อหือ รางวัลก้อนโตมากแล้ว เกินไปเปล่า ลองรางวัลรวมสักหน่อย ยังไงไฟยังไงไฟ อ่า อ่ะตอนนี้เรามาที่ทุนหกร้อยจบที่เก้าหมื่นสี่นะครับผม เอาวันนี้ เนี่ยว่าพอให้ก่อนก็ได้ก่อนดีกว่านะฮะเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เรามา ต่อกันใหม่ว่าจะเป็นเกมอะไรเดี๋ยวเข้ามาติดตามกันได้นะครับที่ช่องสล็อตเฮียหมี สำหรับวันนี้ เกมนี้ก็โอเคได้เรื่องอยู่ แต่กันเบาๆครับวันนี้ไม่เอาอะไรเยอะสำหรับวันนี้ เฮียก็ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณครับ